ถ้าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ไป ใครจะลงข่าวให้ผมอ่ะ ใครจะลงครอบครัวผมเสียหายเนี่ย ธุรกิจผมเสียหายใครจะทำ ผมอยากรู้อ่ะ แล้วนักเลงคีย์บอร์ดทุกคนเลยที่ลงมาในโซเชียลทั้งหมดเนี่ย ผมเสียหายทั้งหมด ครอบครัวผมต้องเป็นยังไงอ่ะ นอนไม่ได้กินไม่หลับกันอย่างเงี้ย ผมรู้ว่าอาชีพสื่อผมรู้ คิดวิเคราะห์แยกแยะให้ผมไหมล่ะ ว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย
ทราบว่า
ก่อนสิ
ทราบว่าครอบครัวตอนนี้ก็คือกลุ้มใจกันมากเลยใช่ไหมพี่
ถ้าเป็นครอบครัวพี่อะ
ตอนนี้มีผลกระทบยังไงกับพี่ถั่วแระบ้าง เรื่องงานด้วยชื่อเสียงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมดทุกเรื่องเลยครับ
ครอบครัว
หมดทุกเรื่องเลย เพิ่ง cancel งานเชียร์ไปเนี่ย ซีเกมกำลังจะมาเนี่ย ผมยังไม่เข้าไปหาหลวงพ่อเลย เพราะมันเหนื่อยแล้ว เหนื่อยมากแล้ว
ท้อไหมพี่เราทำทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าโดนอะไรแบบนี้
ผมทำงานให้ประเทศชาติมากๆ คุณไปดูได้เลย ไม่มีใครไม่ตอบรับ ในโลกของโซเชียลทุกวันนี้หรือในโลกสื่อเนี่ย ผมแจกธงเนี่ย เกือบหมื่นผืนแล้ว ผมไม่ได้ขายนะ แต่ผมเดินแจกธงให้กับพี่น้องทุกคนให้รักชาติ ให้กำลังใจกับประเทศชาติบ้าง ข้อดีๆของผมอะเอามาตีแผ่บ้างเถอะครับ ไม่ใช่เกิดเรื่องนิดเดียวเนี่ยน้ำผึ้งหยดเดียวทำให้ครอบครัวร้าวฉานเนี่ย มันไม่ใช่นะ แล้วตอนนี้ถ้าเสร็จสิ้นคดีเสร็จสิ้นแล้วบอกเออถูกแล้วไม่เป็นไรไม่มีอะไรนี่หว่า แล้วพวกจะทำยังไง ผมอยากรู้อะ
ตอนนี้พอมา
ตีแผ่ข่าวใหญ่ๆได้ไหมหน้าหนึ่งข่าวใหญ่ๆได้ไหม
ตอนนี้สบายใจขึ้นยังคะพอได้มาพบกับพี่เต่าแล้วได้เคลียร์ได้ชี้แจงเอกสารเรียบร้อย
ก็หลุดไปเปาะหนึ่งแล้วครับ ด้วยความสบายใจ พอผมได้เจอกับท่าน ท่านก็เมตตานะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่นู่นกันจะไปที่นี่กันไปคุยอย่างที่คุยให้ผมฟังนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
พี่เต๋าคะหลังจากได้เห็นเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเท่าที่ดูเป็นยังไงบ้าง
แล้ว
คือเบื้องต้นเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ พี่ถั่วแระที่มาแสดงตัวแล้วก็มาแสดง หลักฐานนะครับ ซึ่งเรา ทางสอบสวนกลางเราเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้อง หรือมี ประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาชี้แจงนะครับ เพราะฉะนั้น ได้ดูหลักฐานเบื้องต้นแล้วเนี่ย พี่ถั่วแระเขาก็ ทำทุกอย่างไว้เป็นขั้นตอนมีบัญชี statement มีบัญชีเรื่องการรับงานอะไรต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะ ก็ดูมีหลักฐาน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ พี่ถั่วแระทำไปเนี่ยนะครับน่าจะเป็น